ไป ถ้าไปสองคน เอา ถ้าข้างหน้ามีของเต็มลูกมายื่นลูกไหวข้องข้างหน้า ข้างหน้าใส่ของ
Eerst de meester helpen met zijn zware laarzen uit te trekken en dan gezellig even wat drinken.
คนที่มาดูลิงที่นี่แม้กระทั่งคนป่าเขายังยอมสารภาพว่าหลังจากเขาดูลิงแล้วต่อไปเขาจะไม่ทำอันตรายสัตว์
Nou is een koel glas water best wel lekker, maar een pakje chocolademelk is het einde. Maar helaas, ik moet op mijn beurt wachten.
ของทุกอย่างถ้าไม่ให้จะไม่กิน กินหรือไม่ ก่อน โนมันนี้ถือว่าเราขวากเขาไว้เท่านั้นเอง
Net doen of ik niks zie.
ถ้ามดขึ้นเขาก็จับมด สุนัขเข้าใกล้ก็ไม่ได้แมวเข้าใกล้ก็ไม่ได้หวง
Nee, ik moet er nog afblijven. Het interesseert me. Hij drinkt toch niet alles op?
เอานะ เอาหลูกินนะ
Nog een slok. Ah.
ทีนี้เห็นกินได้ช้อน ของอันนี้เมื่อให้แล้วเป็นของเขานะผมจะกินไม่ได้แล้ว เอาลูกไปนี่ไปลูก เนี่ยใช่พอ เป็นของเขาแล้วแสดง ไม่ได้ กินด้วยช้อน
Oh my God.
กินไม่ได้ให้เขาแล้ว
You want that?
ไม่ให้กิน
Doet die gek er water bij?
เอาน้ำใส่ ไม่กิน เขารู้ว่าน้ำเปล่าไม่กิน
He doesn't want it.
นมอันนี้ของเขาอีกไม่ต้องอนุญาตเรื่องกิน
Nee, nu pas weet